ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel นะคะ วันนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนมาเล่นเกมชูชินั่นเอง โอ้ยทำไม map พี่ถึงโหลดอย่างนี้นะ คือยังโหลดไม่เสร็จเลย เฮ้ย รอก่อนดีกว่าไป พร้อมแล้วกดเล่นไปเลย ชึบ เรามาถึงนะคะ เราก็จะได้ตะเกียบเนอะ ตะเกียบคู่ใจ แล้วก็เดินไป มาหาคนนี้ ยินดีต้อนรับ กรุณานั่งและหยิบซูชิจากสายพานลำเลียง ใช้หน้าจอการสั่งอาหารและไอเทมอื่นๆ โปรดเพลิดเพลินกับชูชิของเรา ทุกคนดู พี่ยืนคุยกับเขาบนเคาน์เตอร์เลย เอ๊ะมีตะเกียบแล้วอุ้ย map ยังโหลดไม่เสร็จเลย เอ้า นี่ใครเนี่ย เฮ้ย คุณนะเรา แต่ทำไมมาแค่หัวล่ะ นี่ใครเนี่ย สวัสดี
ว่าไง
ฉันคุ้นๆเธอมากเลยนะ แต่ map ฉันยังโหลดไม่เสร็จเลย ฉันท้อแท้มากเลย
อ๋อ ผมกำลังกินข้าว
กินข้าวอะไร ขอนั่งก่อนทุกคนนั่งก่อน กดนั่ง ตอนนี้เรานั่งแล้วนะคะ แล้วเราจะหยิบชูชิยังไง แต่ในเมื่อชูชิเรายังโหลดไม่เสร็จเลย เอา หยิบอุ้ย น้องโปรดเราต้องมีเงินก่อนไหม
ไม่
ไม่จำเป็นต้องมีเงินเหรอ
มันจะเต็มโต๊ะแล้วไง
เอาขอไปนั่งตรงข้ามกับน้องโปรดนะคะทุกคน นั่ง ชุบ
ไม่รู้ของในบ้านแล้วกันดิ
เอ้า ทำไมเรานั่งไม่ได้อะแล้วเรากินได้ไหมน้องโปรด เอ้า น้องโปรด
ไม่ใช่ของ
เอ้า
ไม่ใช่ยาของหนูกินหรอ
แย่งเหรอ แม่ก็กำลังคีบอยู่ไง คีบไงเนี่ยทำไมฉันคีบไม่ได้
ไม่ ต้องปล่อยตะเกียบแล้วแม่ก็หยิบ
อ๋อ อย่างนี้
ไม่ใช่
แล้วยังไงต่อ
เอาตะเกียบออกแล้วก็
หยิบกินได้เลย
ไม่ กด
หยิบชูชิ
มันกด
อ๋อ หยิบขึ้นมาได้เลย ทำไมแม่หยิบไม่ได้ ทำไมฉันหยิบไม่ได้
ดู
เอ้ย ได้ไปแล้ว อุ้ย
อ้าวแม่
นี่ไงเราได้
แล้วของในนี้มันเยอะ
แตะที่โต๊ะ เมื่อนั่งลงที่คือเราได้ปลาแซลมอนมาแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็ได้ปลาแซลมอน แล้วเราจะกินไง กดหยิบ <laughs> กดหยิบ
แล้วแม่ก็ใช้ตะเกียบ
อ๋อ ใช้ตะเกียบกินใช่ไหม โอเค เอ้า แล้วทำไมวางไม่ได้หรอ มันเต็มโต๊ะหรอ
ไม่เต็มโต๊ะแล้ว
ใช้ตะเกียบกิน เรากินของคนอื่นไม่ได้หรอ
ได้
ทำไมแม่กินอะไรไม่ได้เลย
เมื่อกี้หนูเห็นเพื่อนหนูกินอ๋อแม่ขโมยหนูกินแล้วเหรอ
เอ้า ทำไมเน็ตฉันเป็นอะไร ทำไมเน็ตน้องปนปกติอะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกินแล้วทุกคนกินแล้วกินแล้ว
หนูเล่นแล้วอ่ะ
โหกินไม่หยุดเลยทุกคน แต่เน็ตเราไม่อำนวยเท่านั้นเอง
ใช่
อ่ะจิ้มกินกินแล้วเราได้อะไรอ่ะทุกคน
แม่ดูเห็นด้านบนเปล่า
ได้เงินเหรอ
ใช่
เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้วันหนู ขอโทษนะ
เอาวางแล้วค่ะทุกคน แล้วก็หยิบชูชิกินเลย เห็นไหมในที่สุดเราก็กินชูชิได้แล้วนะคะทุกคน
บอกแล้ว
บอกแล้วเหรอ
เอ้ยยังเอ้ย หนูเก็บมาที่ไก่ได้
เฮ้ยแล้วจานที่แม่อะไรเยอะแยะเนี่ย
แม่หนูได้อันนี้
อุ้ยกินข้าวด้วยด้วย
แม่อันนั้นข้าวเพื่อนนะ
ข้าวเพื่อนเหรอ <laughs> ข้าวเพื่อนก็กินหมดเลย
แม่ครับหนูกิน
อ้าวทำไมกินไม่ยอมหมดสักทีอะ ทำไมมันเยอะแท้ล่ะ คือเราต้องทำอะไรอะแค่นี้เองเหรอ
แม่ตะเกียบเพื่อนเป็นสีเขียว
โอ้หมดแล้วดูจานแม่สิเยอะมากเลย
<laughs>
แม่ไปดีกว่า
อย่าไป
อย่าไปไหน สวัสดีเพื่อน สวัสดี เราสามารถขโมยของเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้อะ
<laughs> เอาแล้วไม่มีเด็กเสิร์ฟอ่ะอยากเสิร์ฟบ้างอ่ะ
เสิร์ฟไม่ได้มันต้องใช้ Robux
โอ้
หนูเคยแล้วอะครับ
อุ้ยมีนั่งที่นั่งเดี่ยวด้วยน้องโปรด
ใช่อย่าไปนั่งอะแม่
นั่งทำไมนั่งไม่ได้อ่ะ
แม่อย่า
โอ้ยเสียตังค์ <laughs> อะไรอ่ะ ฉันเข้าไปได้ไหมฉันเข้าไปได้ไหม ฉันเข้าไม่ได้เหรอทุกคน แล้วถ้าใส่อ่ะ ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ชุดได้ไหม ใส่ชุดก็ไม่ได้เหรอ อุ้ย อุ้ย ฉันอยากเข้าไปมั่งอ่ะ ฉันอยากเข้าไปมั่ง
แม่มาเร็ว
ข้างในมันมีอะไรไปไหน ชั้นสองเหรอ
มากินเร็ว
เราแค่มากินชูชีอย่างเดียวเหรอ
ชั้นสอง
อันนี้เราสามารถหยอดได้ไหม กดเล่นดีกว่า
ชั้นสองเป็น
โอ้ยชูชีไม่พอ โอ้ย เราต้องไปกินชูชิเพื่อมาหยอดกาชาปอง โอเคค่ะ เราจะทำการกินนะคะ
หนู
นั่งค่ะ
หนูวางละ
เราจะกินอย่างเดียวแล้วค่ะทุกคน เราให้น้องโปรดหยิบแล้วเราก็กิน ให้น้องโปรดหยิบแล้วเราก็กิน <laughs> เป็นไงคะทุกคน
ได้เวลากิน
<laughs> โอเคค่ะ
พูด
แล้วก็กินไป อุ้ยตอนนี้เรามี50แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไป หยอดกาชาปองกันนะคะทุกคน
205
โอ้น้องโปรดมีเยอะมากเลย
หนูเล่นแล้ว
ตอนนี้มี60แล้วนะคะ โอ้ย ตอนนี้ชูชีตามสายพานมาเต็มแล้วน้องโปรด
โอ้
โอ้โอ้อะไรอ่ะ ทำไมตังค์ฉันยังไม่ได้สักทีอ่ะ ฉันอยากไปหยอดเต็มทีแล้วนะ ใช่ มันน้อยเกิน ไม่ต้องการ100 100ค่ะ
โอ้
จะไปเอาตุ๊กตาหมี
แม่ไม่ซื้อตะเกียบอ่ะ
เอาซื้อตะเกียบได้ด้วยเหรอ
ใช่
ซื้อแล้วแล้วตังค์จะเพิ่มเหรอ โอ้ชีวิตนี้เราต้องกินกินทั้งวันเลยเหรอ
แม่มันมีที่ใส่ถังขยะที่เราใส่ได้
ใส่ถังขยะที่เราใส่ได้ แล้วทำไมแม่ยังกินไม่ได้ล่ะ เอ้ย ฉันค้างอีกแล้วหรือเนี่ยวันนี้เน็ตมันเป็นอะไรอะทุกคน
ไม่รู้ กิน
กดจิ้มจิ้มไปเยอะแล้วนะอ๋อกินแล้วกินแล้วทุกคน เร็ว
อยากใส่น้ำปลา
อุ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
แม่ ดูชามดิ มันกินไว้เยอะมากเลย
<laughs> ชามล้น โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งตรงนี้ดีกว่าเราจะได้ไปช่วยน้องโปรดอุ๊ยอันนี้เหมือนยังเห็นอยู่อีกนะเราต้องกินให้หมดค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เราต้องกินทุกอย่างนะอุ้ยตังได้แล้ว
อร่อย
อีกอันเดียว ชึบโอเคค่ะได้100แล้วไหนตะเกียบไปอัพตรงไหนน้องโปรด
หนูไม่รู้ว่าหนูเห็นเพื่อนมีตะเกียบเขียว
ตะเกียบเขียวเหรอ
โอ้ อันนี้คืออะไร
นี่ลองกดตรงที่ร้านค้าดิ โอ้ทุกคน
อ๋อนี่นี่นี่แม่
ตรงไหนตรงไหน
นี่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 
ไหน
ตรงนี้
ไหน โอ้ เราต้องมา โหลดกระป๋องแต่ แล้วตะเกียบมันช่วยอะไรได้อะและอันนี้คืออะไร
ส่ง สีเขียว 7.58%
อันนี้ตะเกียบวัฒนธรรม และอันนี้อ่ะตะเกียบก็ตะเกียบหมดเลยนี่เดี๋ยวเราลองกดอันนี้สิ กดค่ะ โอ้โห300เลยเหรอ มีแค่100เดียวเองอะทุกคนและเนี่ย
ผมมี245
อันนี้เท่าไหร่
250
โอ้ยทุกคนเราต้องกินชูชีจนพุงแตกได้เลยน้องโปรดแล้ว
มันไม่เพิ่งแตกละ
เอ้าเราไม่มีที่นั่งแล้วชั้นสองชั้นสองนั่งได้ไหม
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
เดี๋ยวแม่ขอไปดูชั้นสองก่อน
หาสอบเป็นห้องน้ำนะ
ชั้นสองเป็นห้องน้ำเหรองั้นเราต้องไป สำรวจห้องน้ำแล้วแหละรู้สึกปวดห้องน้ำเข้าขึ้นมาเลยอุ๊ยนี่ใครเนี่ยอุ้ยเพื่อนแต่งตัวสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เนาะเอ้ยตรงนี้ได้เปล่า
อุ้ยดูสิเพื่อนแต่งตัวน่ารักมากเลย
ใช่ใช่ใช่
ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่รู้
นี่เหรอ
ใช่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 
เข้าห้องน้ำก่อน
โอเคหนูเข้าด้วยเดี๋ยวเข้าอีกข้าง โอ้มันมีห้องน้ำเดียว
มีสองห้องน้ำสิและอีกฝั่งเป็นไรล้างมือก่อนทุกคน เราต้องล้างมือให้สะอาด ล้างไงอะ
ล้างไว้
ล้างไม่ได้เหรอ
ล้างความเปล่า
แล้วฝั่งนี้ก็คืออะไรฝั่งนี้ก็ห้องน้ำเหมือนกัน
แม่ครับ
ว่าไงลูก
ตรงไหนดีอ๋อเจอหนูเจอแล้วอุ้ยตรงนี้มีน้ำด้วยแม่
อุ้ยน้องโปรดนี่ไง นั่ง
นั่งได้หรอ
ชึบ แล้วเราก็หยิบกิน แล้วเราต้องไปหยิบวางไว้ที่โต๊ะเหรอ เราต้องหยิบหลายๆอันน้องโปรดใช่ไหมมันได้แค่นี้เองอะไม่
ได้ วางตรงเนี้ย
โอ้ยนี่ไงน้องโปรดเนี่ยตรงนี้มีเก้าอี้นั่งเนี่ย
หนูรู้แล้วหนูกำลังกินสบายใจ
เดี๋ยวแม่ขอวางก่อน
แล้ว อย่าหนูไปซื้อตะเกียบนะแม่
ขอวางก่อนอุ้ยน้องโปรดได้ครบแล้วเหรอ โอ้ยทุกคนเดี๋ยวพี่ขอทำการ เร่งสปีดความเร็วนะคะเพื่อว่าเราจะทำเงินให้ได้250หรือจะ300ดีล่ะทุกคน เอ๊ะ อุ้ยตอนนี้เรากำลังตั้งหน้าตั้งตากินเลยค่ะทุกคน
แม่ กินไหม
ว่าไงลูก
กินไม่กิน มาแล้ว
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยว
อุ้ยไข่
ขอข้ามไปตอนที่พี่ได้เงินครบแล้วนะคะ
ขโมย
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้จะได้250นะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามันยากมากๆ คือเราทำแล้วแบบว่า มันกินช้าทุกคน กว่าเราจะได้ตังค์แต่ละบาท ไปค่ะ อีกชิ้นเดียว ได้ยัง เอาโอเคค่ะ ทุกคน ครบแล้วค่ะ น้องโปรดแม่ครบแล้วนะ 250น้องโปรดกินเยอะมากเลย
หนูกำลังกินอยู่
<laughs> น้องโปรดน่าจะเหมาหมดเลยเหรอ โอเคค่ะ เราจะไปทำการสุ่มกาชาปองกันนะคะ น้องโปรดพร้อมยังเอ่ย
หนูกำลังกินสบายใจ
หนูจะกินให้หมดดิเลยเหรอ
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะทำการไปสุ่มนะ
งั้น
อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะได้อะไรมานะคะติกแหลกแหลกแหลก คือตะเกียบมันจะเพิ่มเงินให้เราไหมทุกคน มันต้องเพิ่มสิใช่ไหม
ใช่
เมื่อนั้นเราจะเอาเงินไป เราจะซื้อแบบว่ายังไงอะ
น่าจะเพิ่ม
เราจะซื้อมาทำไมใช่ไหม โอเคค่ะ เราจะทำการสุ่มเลยนะคะ แตะไปเลยค่ะ ชุบ แล้วก็ซื้อ1อันนะคะ ดูสิว่าเราจะได้สีอะไรทุกคนไปลุ้นกัน ชุม สุ่มสุ่มสุ่มหมุน คลิกเพื่อหมุน กักแกกแกกแกกคลิกเพื่อหมุน คลิกเพื่อหมุน คลิกเพื่อหมุน ออกมาแล้ว สีขาวเอ้ย ตะเกียบเราทุกที่สีอะไรอะ
สี น้ำตาล
เอ้าแล้วสีขาวอยู่ไหนอะ
แม่มีกระเป๋า
โอ้น้องโปรดนี่เก่งจังเลย โอเคค่ะทุกคน
หนูเห็นนานแล้วหนู
ดูสิ มาดูสิทุกคนว่าเราจะเพิ่มเท่าไหร่ เมื่อกี้นั้นมันมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ พี่ว่ายังไงมันก็ต้องเพิ่ม เราจะทำการนั่งก่อนค่ะ นั่ง ฟุบ
แม่หนูกินของแม่ด้วยนะ
มันแหลกมากเลยเกมเนี้ย กดอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เลย กดอันนู้นได้อันนี้กดอันนี้ได้อันนู้น
จริงเหรอ
โอเคค่ะ เราได้ทาโกยากิมาแล้วนะคะ เราจะทำการวางก่อนนะคะ แล้วเราก็หยิบตะเกียบขึ้นมา แล้วก็คลิกไปที่ทาโกยากิค่ะ เพิ่มมาเท่าไหร่ เอ้า
หนูกินไข่
กดอีกทีดิ เอ้า ทุกคน ทำไมมันได้เท่าเดิมอะทุกคน
ไหน
แม่เพิ่มทีละ5เอ้า
เพิ่มทีละห้า
มันก็เท่าเดิมนี่ ใช่ไหม
ทีละห้า
มันก็เท่าเดิม หรือพี่ทำอะไรผิดพลาดอะไม่เข้าใจเลยอะทุกคน ไม่เข้าใจ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะเกมนี้ ก็เป็นเกมแนวกินชูชิเก็บเงินอย่างเดียวเลยนะทุกคน ก็มีสำหรับสายฟรีแล้วก็สายไม่ฟรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน